สวัสดีครับ สวัสดีอีกคลิปหนึงครับแอ้น อ่อนวรรณะพิณสาย 6 จากช่องแอน channel ครับหลายๆคลิปที่ผ่านมาเฮาเล่นในส่วนของการไหล ลูกน้อย ไหลต่างๆนะครับไหลขึ้นไหลลงต่างๆเฮาเล่นมาหลายคลิปแล้วนะครับบ่ว่าจะเป็นเทคนิคต่างๆเฮาก็แทรกเข้าไปหลายคลิปต่อหลายคลิป แต่ว่าในส่วนของการเล่นจบเฮาบ่ทันเคยเล่นเลยนะครับบ่ทันเคยเล่นเลย เพราะว่าผมอาจจะไปให้ความสำคัญกับการเล่นในส่วนของเสียงสูงลงไปเสียงต่ำหรือว่าเสียงต่ำลงไปเสียงสูงเพราะว่ามันเป็นหน้าตาของการเล่นไล่พิณไล่แห่ไล่ลำเพลินต่างๆนะครับเพราะว่าเล่น พวกข้างในมันสิพลิ้วนะครับเวลาอาจารย์เก่งๆเพิ่นเล่นเนี่ยมันสิพลิ้วมันสิม่วนผมก็เลยให้ความสำคัญหลายไปหน่อยนึงนะครับแต่ว่าลืมว่ามันต้องจบนะครับคล้ายๆกับว่าพาหมู่ขึ้นไปแล้วลงมาฮอดกลางอาทิมไปกลางทางครับบ่ได้พาหมู่จบเลย อันรอบนี้นะครับคลิปนี้ก็สิมา หัดเล่นในส่วนของการจบนะครับการจบก็คือไหลจากช่องกลางนี่ครับ ประมาณ ส่วนกลางๆนี่ลงไปหาฮอดจบนี่นะครับ เพราะว่าไหลลงมาเสียงกลาง หรือว่าไหลขึ้นมาเสียงสูงเฮาเล่นกันแล้วนะครับก็ย้อนไปเบิ่งคลิปต่างๆที่อยู่ใน ช่อง aen channel กันแล้วกันครับสำหรับคนที่ติดตามมาตลอดเวลาตลอด ทุกคลิปนี่ก็สิเข้าใจกันว่าคลิปไหนแน่เล่นหยังแน่นะครับ แต่ว่าคันคนบ่ทันได้ ติดตามก็กดติดตามไว้นะครับก็ลองเข้าไปเบิ่งครับหลายๆคลิปที่ผ่านมาก็มีการหัดเล่นในจุดต่างๆบ่ว่าจะเป็นเทคนิคหรือว่าไหลขึ้นไหลลงนะครับอ่ะคลิปนี้เขียนมาเข้าในเรื่องของการ จบนะครับ เพราะว่าการจบนี่ก็มีความสำคัญในการเล่นคือกันครับเพราะว่าคันเล่นมาจบบ่ได้ก็มันก็เฮ็ดเกเรอยู่แม่นบ่ครับฉะนั้นนี่มื้อนี้มาเข้าเรื่องครับ เขาวิธีการเล่นลงจบนี่มันมีหลายวิธีการนะครับ แต่ว่าเฮาสิเอาในส่วนของ ง่ายๆมาเล่นกันมาหัดเล่นกันประมาณ วิธี2วิธีกันแล้วกันครับ เอาโดเป็นหลักนะครับ โดช่องที่6นะครับช่องที่6ของสาย1นี่ครับเป็นโดนี่ครับ มันเป็นช่วงกลางพอดีนะครับ ช่วงที่เล่นกัน เล่นที่เฮาเล่นลูกเล่นกันดูๆนะครับ นี่ครับสิเล่นกันดูๆบนนี้ครับพอมาถึงโดปุ๊บเขาก็เตรียมลงเลยนะครับ ลองมึงครับ พอโดปุ๊บ ไหลลงมาอย่างไรก็ตามนะครับ แล้วแต่ลูกเล่นของแต่ละคนนะครับไหลลงมาจังไดก็ตาม สมมติว่าผมไหลง่ายๆ นี่ครับก็คือจบแล้วครับ พอโดปุ๊บ กะลาซอนมีลาซอนมีเลโดลาซอนลา นะครับซอนตัวนี้นะครับซอนสาย3นะครับ ลานี่สายเปล่า สาย2เปล่านะครับ เอาใหม่ครับอันนี้แบบง่ายๆนะครับแบบง่ายๆที่บ่ซับซ้อนก็คือสมมติว่าไหลลงมา พอโดบางหันมันบอกครับก็มาเลเลยเอ้ยลาเลยครับ อันนี้ก็จบแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับบ่มีหยังหลาย มาเบิ่งโน้ตอีกเทีนึงครับ เพราะลงมาฮอดโดบางหันเนาะครับเนาะ โดเนี่ย พอโด เนี่ยโด กะ ลาซอน มี ลาซอน มี เล โด ลา ซอน ลา อันนี้ก็ถือว่าจบครับขั้นสิต่อกะ แต่สิก็จบได้ครับแต่ว่าต่อคันบ่อยากยาวก็ลงคือวงหันก็พอนะครับบ่ต้องไปซับซ้อนหลายก็ได้ครับเพราะว่าเฮาในฐานะที่เป็นมือใหม่เฮาก็ คันเล่นซับซ้อนหลายมันก็สิงงๆนะครับเล่นแค่จบมันก็ได้คือกันนะครับเอามาเบิ่งใหม่ครับ พอไหลลงมา โด ลาซอนมีลาซอนมีเลโดลาซอนลา ครับจบเรียบร้อยครับ วิธีอันนี้วิธีง่ายๆวิธีแรกนะครับแล้วลองมึงวิธีที่2ครับที่ผมก็ใส่ดูอยู่ครับตัวนี้ เดี๋ยวเรียนช้าๆลองมึงครับ พอมาโดนะครับ พอโด วังหันนี่มันจะเป็นแบบนี้ พอโด กะลาซอนมีลาซอนมีเลโดลาซอนลา แต่ว่าวิธีที่2จะเป็นจังซี่ครับพอโดนะครับ โด แม่นบ่ครับ ลาโด ลาซอน ลา ซอนมีเลโดลาซอนลา ให้จังซี่ก็ได้ครับ มันก็สิเป็นอีกวิธีหนึ่งในทางเลือกครับทางเลือกในการเล่น เพราะเล่นเริ่มชินขึ้นมาหรือว่าเริ่มคล่องขึ้นมามันก็สิได้เบิดนะครับบนนี้เล่นได้เบิดครับจังซี่ก็ได้ครับพอลงมา อันนี้ก็เป็นการลงง่ายๆให้กันครับ อันนี้คือการต่อให้มันยาวขึ้นครับหรือ อันนี้ก็เป็นการต่อเสริมเข้าไปซื่อครับก็ลงได้คือกันครับ
จะเป็นคนฮัก
มาลองมึงอีกเทีนึงครับ
สุดท้าย
มันคันเล่นได้ไวสิเป็นสิ
บอกแปรผัน อายยัง ยืนยัน เดินตามหัวใจดวงนี้
ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้เล่นแต่ละเที่ยสิบ่คือกันปานใดนะครับ
อ้ายบ่ว่า คันเข้าป่าอ้ายยังยินดีสิปลอบโยน จนเจ้าลืมคำเปลี่ยนใจ ก่อนน้องเป็นของ
นะครับแต่ว่าหลักการ เล่นโน้ตก็คล้ายๆกันนะครับมันก็คือ
ก่อนความฮักเฮากลายเป็นความหลัง อ้ายเองอยากบอกดังๆ
ประมาณนี้ครับก็คือ
ว่าอ้ายนั้นยัง
ลา ซอนมีลาซอนม
คุณภาพฮักยังเปี่ยีมล้น
เลโดลาซอนลา
บ่เจือปน แม้ว่า
ให้จำแค่ตรงนี้ไว้ก็พอนะครับ
สิเป็นของไผ อ้ายก็เต็มใจ
ลาซอนมีกับลาซอนมีอีกเทียนึงนะครับ
แม้ว่าเจ้าสิเป็นของไผ
ลามันสิงงมันนี่นะ
อ้ายก็เต็มใจ
เวลาฟังไวๆสิบ่ฮู้นะครับแต่ว่า
คือเก่า
คันแกเป็นโน้ตมันสิประมาณนี้ ลาซอนมีกะลาซอน มีเลนะครับมันสิมีลาซอนมีลาซอนมีสองเทียจังเลโด ลา ซอน ลา ครับการจบง่ายๆกับมีแค่นี้ครับผมบ่มีหยังหลายนะครับสำหรับคลิปนี้คือสิบ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะก็คือ มาหัดเล่นกันง่ายๆขาลงนะครับ มันจังสิบ่ได้คาใจกันครับเพราะว่าหลายๆคลิปที่ผ่านมาบ่ทันได้พาลงจักเที่ยอยู่ พาแต่ขึ้นอย่างเดียว <laughs> นะครับเอาคลิปนี้ก็คือเป็นการชดเชยให้กันแล้วกันนะครับเป็นการเล่นจบนะครับ สำหรับคลิปต่อไปสิมีหยังนั่นโปรดติดตามนะครับกดติดตามไว้สำหรับคนที่บ่ทันได้กดติดตามช่อง aen channel ก็กดติดตามไว้นะครับสิมีคลิปใหม่ๆลงไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้คือสิลากันไปก่อนนะครับน้องๆสวัสดีครับ